อ่ามาแล้วครับลูกสาวหูหูเชื่องเชื่อง งัวบ่ได้สนเขาเด้อครับเด้องัวเลือดร้อยพี่น้องย้ำอีกครั้งผู้ใดมักงัวงามสายงัวงาม อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางบ้านคำผักแพ้วนะครับเนาะ คำผักแพ้ว ตำบลหยังคือครับนี่
ตำบลเจริญศิลป์ครับ
ตำบลเจริญศิลป์นะครับเนาะบ้านคำผักแพ้วตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มีพี่พี่น้องเพิ่นสิมาเปิดมาปั่นงัวงามให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อพี่น้อง หลายตัวครับหลายชุดมื้อนี้ เอาเดี๋ยวสิมาเว้ามาคุยกับเจ้าของเพิ่นครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รายงานตัวนะครับซื้อวางไหนครับ
ครับกับผมสมชายจันมณีครับ เป็นเจ้าของฟาร์ม เอส ซี วาย เนี่ยครับเขาก็เริ่มเรื่องครับ เริ่มเรื่องว่า
เจ้าของเอ่อซื้อวางไหนเกาะ
สมชายจันมณีครับ
สมชายจันมณีซื้อเล่น
ใช่ซื่อๆเหรอครับ
ซื้อชายเนาะครับเนาะอ่ะ ซื้อชายอยู่บ้านคำผักแพ้วเจริญศิลป์เด้อพี่น้อง
ครับ
เป็นเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับเนาะอ่าสิเปิดสิปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยง
ครับ ครับมีอยู่สามตัวสี่ตัวนะครับสามสี่ตัวอยู่
เอา
ราคากันย่อมๆนี่แหละครับ
เอาเริ่มตัวแรกครับพี่น้อง
ตัวแรกอันนี้ครับ สมไว้แล้วครับท้องสมไว้ตั้งแต่วันที่ยี่ ยี่สิบกุมภาครับสม
ตัวนี้ สูงเท่าไหร่ครับสูง
อืมผมก็บ่เคยวัดจักเทื่อครับ ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อันมั่วประมาณ
ตัวนี้ก็ประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ ร้อยสี่สิบ ห้าเอาไทยน่าจะได้ครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้องเจ้าของเพิ่นกับบ่ได้วัดเบิ่งจักเทื่อ เป็นแม่ หัวโล้น
ครับ
แม่หัวหลุนโล้นธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็ท้องแล้วในท้องนี่สิเป็นลูกที่ใดครับนี่
ลูกตัวตัวที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะในท้องนี่เอาพี่น้อง
ที่สอง
ลำตัวก็ยาวดี แดงดีผิวพรรณเกลี้ยงเก่า เป็นงัวที่บ่ได้สนเขาเด้อพี่น้องเด้อใส่เมาครับงัวงามแม่หัวโล้นธรรมชาติเนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดเขามา
ครับครับ
หัวโล้นธรรมชาติแล้วก็ท้องที่สองครับอยู่ในท้องเอาเดี๋ยวเบิ่งมือผสมมือหยังเพิ่นก็จังเบิ่งใบน้ำเพิ่น เครื่องดำครับพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำ โอ้เครื่องดำบักใหญ่พี่น้อง อันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับลูกสาวเพิ่นครับ
เป็นเป็นลูกแรกเนาะครับเนาะตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรก ลูกสาวนี่สิสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเด้อพี่น้องตัวนี้ หนาครับใหญ่เป็นลูกของ พ่อใดเนาะครับนายพ่อเพิ่นนี่ตัวนี้
เล็ดคูเล็ดคูสี่สามห้าเนี่ยครับ
เลดคูสี่สามห้า
ครับ
มีใบของเพิ่นบ่ครับนี่
มีครับมี
มีใบมีเอกสารของเพิ่นอยู่เนาะ
ออกออกใบเพชรแล้วครับ ออกใบเพชร
ออกใบเพชรอ่า
ก็เลือดร้อยนะครับ
เลือดร้อยนะครับเนาะเออเลือดร้อยเด้อพี่น้อง
ครับเลือดร้อย เลือดร้อย
ตัวนี้เป็นงัวเลือดร้อย
ทั้งสองตัวนะครับ
เลือดร้อยทั้งแม่ทั้งลูกเอา
ผมครับ
เลือดร้อยมีใบเพชร ว่าเลือดร้อยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ในท้องผสมไปแล้ว ตัวนี้อายุเพิ่นสิได้ จัก
ขวบขวบแล้วครับขวบนิด
ปีนิดๆเนาะครับเนาะหนึ่งปีนิดๆเลือดร้อยเด้อพี่น้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยานนะ
ๆก็พอ มีความจำเป็นนะครับพี่น้องครับผมก็คือร่างกายบ่ดีครับอืมก็ก็สิขายออกก็ได้เพื่อไปสลายเหนียวแล้วแบกงาบ่ได้นะครับ
อืม บ่ บ่ค่อยสำบายเนาะครับเนาะอ่าแบกหญ้าแบกหยังให้เพิ่นบ่ได้มีความจำเป็นก็เลย
ครับผมก็เลย อยากปล่อยออกครับอยากลดจำนวนลงครับ
ต้องขายออก โอ้ลดจำนวนลงให้มัน
ไปต้องพี่น้องต้องการก็มาเอาเด้อครับเด้อเพราะว่า มันต่อยอดได้อยู่ครับเห็นเห็นอยู่แล้วครับนี่ทั้ง
ครับ ให้ให้ภาระเฮาเบาลงเนาะครับเนาะอ่าปัน
ครับผมร่างกายบ่ดีครับ
ครับผม การนี่เฮาเฮาตีเอาบ่ครับหรือหรือเขาเจ้าตีมาให้
เตียวนะครับเพราะว่าผมก็
อืมเฮาเฮ็ดเอาเลยเนาะนี่มาเฮ็ดอยู่กับเฮา
เฮ็ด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 เป็นเป็นแบรนด์ผมเหรอครับนี่
เอส ซี วาย ย่อมาจาก
เป็นน้องไม้ครับเป็นน้องไม้
เอ่อเอส ซี วาย ชื่อว่าอ่าย่อมาจากหยัง
คล้ายๆครับ ก็ลูกสาวว่าเป็นสมชายนั่นแหละครับประมาณนี้แหละครับ
สมชายแล้วก็นามสกุลบ่ Y น้ำก้นครับผมอ่ะ ย่ออ่าเป็น เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นมาตีเอาเองเด้อพี่น้องอยู่นี่
อันนี้ว่าปีหกสี่ครับ
โอ้ปีเอ่อศูนย์สามนี่ศูนย์สามนี่คือหยังครับนี่ย่อมาจากหยัง
ตัวตัวที่ครับตัวที่
อ๋อตัวที่สาม ตัวที่สามของฟาร์มนี้แล้วก็เพิ่นเกิดบ่
ครับปีปีหกสี่
ปีหกสี่ ครับผมเอา
นี่ครับ
เอาเอกสารหลักฐานมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นใส่หยังไว้
ครับ ผมก็อ่านบ่เก่งอังกฤษหรอกครับอ่านเพิ่น
เจ้ารูดอฟ แปดห้าหนึ่งพี่น้อง เฮามาสมอยู่นี่เองเลยบ่ครับหรือจังได
ซื้อน้ำเชื่อมาแต่ขอนแก่นครับให้อืมลงทุนก็ซื้อถังแปดพันใส่หมอใส่ไปเลยถัง
อืม ซื้อเฮาสั่งซื้อถังซื้อน้ำเชื้อมาจากขอนแก่นแล้วก็ให้หมอมาสมอยู่นี่ให้
ครับ ครับผมหลอดละห้าหลอดละห้าพันครับ
ครับผม หลอดละห้าพัน
ครับ
แยกเพศบ่ครับนี่
แยกเพศครับแยกเพศ
แยกเพศเนาะครับเนาะ
ครับ
เอา รูดอฟแปดห้าหนึ่งพี่น้องแยกเพศ มีใบหลอดครบครับอ่าหลอดด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมือผสมครับผม ชื่อเจ้าของแม่โคอ่านายสมชายจันมณีนะครับนี่พี่น้องแล้วก็วันที่ผสม ยี่สิบมกราคมหกห้าครับ กำหนดคลอดกับยี่สิบเจ็ดตุลา ประมาณ เกี่ยวเขานะครับเนาะเกี่ยวเขาใหญ่บ้านเฮาก็ได้อ่ายี่สิบเจ็ดตุลากับประมาณเลาะๆเกี่ยวเขาใหญ่ปลายตุลา อ่ะเก็บไปเลยครับ จักเดือนแล้วครับนี่
มันก็ตามนี่มันน่ะนะครับตาม
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา สี่เดือนกว่าพี่น้อง ประมาณสี่เดือนกว่า ประกันท้องปะครับ
ครับประกันครับประกันทองครับ
ประกันท้อง เขาตรวจระบบอ่ะนี่เศร้าระบบ
บ่ตรวจเลยครับบ่ได้ตรวจเพราะว่า เพราะว่า
ยังบ่ทันตรวจทันเศร้าแต่ว่าเขามั่นใจว่า
มั่นใจเลยครับ
มีครับอ่าเพราะว่ามันบ่ขึ้นเนาะ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
อ่า
มันก็บ่ได้เตรียมตัวว่าสิขายครับ
ถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องอยาก มักอยากจกอยากตรวจอยากเศร้า ได้บ่
ได้ครับโอเคครับ
อ่า คุยกันเนาะครับเนาะเรื่องจกเรื่องตรวจเรื่องรายละเอียดราคานี่เอามาเบิ่งราคานำกันครับพี่น้องเพิ่นใส่ เจ้าลูดอฟแปดห้าหนึ่งแม่นบ่ครับบางหัน
ครับ
อ่าไว้ได้ประมาณสี่เดือนนิดๆแล้วพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับราคาห้อง
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
ครับผม สองแสนห้าได้อพี่น้องราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับ
อ่ะต่อรองได้
ลดน้ำมูกน้ำมันให้กันได้ครับ
ครับผมอ่าฝากเบอร์โทรครับผม
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งห้าสามนะครับเด้อ
ฝากอีกเจ้าบาทนะครับ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งห้าสามครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวผมสิขึ้นอยู่หน้าจอให้อีกเทื่อนึง อ่ะย้ำอีกครั้ง เลือดร้อยมี ใบเพชรเอกสารหลักฐานครบทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็แม่ท้อง เจ้าลูดอฟสี่เดือนแต่ว่ายังบ่ทันจกหันเศร้าอ่าถ้าพี่น้องอยากเศร้าก็มาคุยกันเบิ่ง มาตรวจให้เห็นน้ำกันอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มน้ำกันเลยก็ได้อ่าพี่น้องสิมาเบิ่งมา เอาน้ำเพิ่นมือใดก็นัดหมอมาตรวจมาเช็คให้มันเห็นน้ำกันคักๆมันสิได้คักใจสบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายอ่ะมีตัวใดอีกบ่ครับของเฮา
ครับมีอยู่ครับไอ้
ท้องว่างหรือท้องแล้วเนาะครับนี่
ท้องครับท้องแล้วนี่ครับ
ท้องแล้วใส่อ่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง
แยกเพศนะครับเนี่ย
แยกเพศพร้อมเนาะ เท่าไหร่ครับน้ำเชื่อ เค เอฟ สามหนึ่งแยกเพศ
โอ้ยหมอมันผสมให้มันสามพันครับ
สามพันเนาะครับเนาะน้ำเชื้อแยกเพศสามพัน ผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา กกำหนดคลอดกับใกล้เคียงครับแม่เลือดร้อยครับพี่น้อง
สมไล่เลี่ยกันมือต่อมือครับ
ครับผม
ตัวนึงสมวันที่ยี่สิบตัวนึง
คลอดกับปลายเดือนตุลาคือกันครับพี่น้องก็ประมาณ สี่สี่เดือนกว่าคือกันครับพี่น้องประมาณสี่เดือนเอาตีกลมๆสี่เดือน
ครับผม
เป็นเป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สาม
ครับ
ลูกตัวที่สามในท้องแล้วก็ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้
ครับ
ท้องประมาณสี่เดือนสูงกับประมาณ ร้อยสามเจ็ดสามแปดเด้อพี่น้องตัวนี้เกือบเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละครับพี่น้องมันเข้าไปไทยทางในบ่ได้เพิ่นเอาไว้ในคอกครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
บ่แพงครับเปิดนี่เออต่ำกว่าทุนครับต่ำกว่าทุนทุนจะซื้อมาแล้วเก้าหมื่นผมเปิดเจ็ดหมื่นครับ
เปิดเจ็ดหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองเลยครับ
แม่ลูกสามเปิดไว้เจ็ดหมื่นทอง เค เอฟ สามหนึ่งอ่ะ ยังบ่ทันตรวจคือกันเนาะครับตัวนี้
ครับยังไม่ตรวจครับ
อยากตรวจอยากเศร้าก็มาคุยกันได้คือเก่าครับผม
ครับครับ
อ่ะ ทั้งนี้สิเป็นสาวน้อยเนาะครับเนาะนี่
ครับสาวน้อยที่น้ำเลี้ยงบ่ถึงครับน้ำเลี้ยงบ่ถึง
แม่พันธุ์แม่บอกเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ้าตัวทั้งสองตัวบ่เรื่องใด
ตัวเดียวนะครับ
เปิดตัวเดียวเนาะโอ้ผมนึกว่ามันตัวนี้ตัวนี้มันบ่แม่นสาวน้อย <laughs> แม่ท้องมั้งครับนี่ตัวนี้หัวลุ้นนี่เป็นลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ครับลูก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 ตัวคุณเหรอครับ
โอ้ลูกตัวที่เปิดไปวางหันเนาะ
ครับผม
อ่าแยกลูกเพิ่นน้อยทั้งนี้ ตัวนี้สีสูงอยู่เท่าไหร่เนาะ บ่ได้วัดเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับบริวัตเบิ่งครับ
ประมาณร้อยสามสิบเด้อพี่น้องแม่สาวแม่พันธุ์แม่บอก
มีใบเพชรเรียบร้อยครับครับ
เลือดร้อยบ่ครับนี่
ครับเรียบร้อยนะครับ
เลือดร้อยเด้อครับพี่ตัวพี่น้องอ่าแล้วก็ตีกา อ่าฟาร์มเพิ่นไว้เนาะ
ครับ
สมชาย เอส ซี วาย นะครับตีกาอยู่ขาเพิ่นเด้อพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกตัวนี้ หัวโล้นบ่ครับนี่
ครับหัวโล้นครับ
โล้นธรรมชาติ สูงก็ประมาณร้อยสามสิบอายุเพิ่นได้หลายปานใดครับนี่ตัวนี้
อายุเพิ่นเพิ่นสิสองขวบแล้วล่ะครับ
สี่สองสี่ไก่พอผสมแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ แต่ว่าน้ำเลี้ยงบ่ถึงบ่หรือยังไงก็
น้ำเลี้ยงบ่ถึงครับไอ้เพราะว่าผู้แบกหญ้า บ่ค่อยสบายครับ
ครับผม
ผู้แบกหญ้าบ่ค่อยสบาย
อ่าก็เลยเป็นสูบๆลงเนาะ
ครับผม
ช่วงนี้
แต่กี้มันอ้วนครับอ้วนงามแต่กี้
อืมพี่น้องเอาไปก็เอาไปอัด
ครับต่อ
อาหารใส่เต็มๆเลือดร้อยเด้อพี่น้อง
ต่อยอดได้ครับต่อยอดได้ราคาก็บ่บ่แพงหรอกครับราคาก็
อืม แม่หัวหลุนเท่าไหร่ครับตัวนี้เปิดไว้
ราคางัวเนื้อเหรอครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดสามสิบนิดๆครับ
ฮะ
สามสิบ สามสามหมื่นครับสามหมื่นนิดๆครับ
เท่าไหร่ครับเปิดห้องห้องไว้เท่าไหร่ห้อง
สามสิบสองครับ
สามสิบสอง
ครับ
สามสิบสอง
สามหมื่นสองพันครับโอเค
มองเอาหรือมองห้อง
นี่ละกันมาต่อกันได้ก็ได้ครับได้ได้
ยังต่อได้อีกอยู่
ครับต่อได้อีกครับราคาที่ที่ราคางัวเนื้อเหรอครับนี่ก็ได้
เอา สามสิบสอง แม่อาสาวแม่สาวเลือดร้อย
ครับผม
ราคาสามสิบสอง เอ
แบ่งพี่แบ่งน้องไปไปี่พัฒนาต่อได้ครับน่าสนใจนะครับมันมีเลือดร้อยที่ต่ำกว่านี้ครับ
อพ น้อง อืม แม่นี่หรอกครับ อายุ ตลาดบ่ว่าแต่เลือดร้อยครับ
งัวเนื้อกับแพงกว่านี้ครับ
ครับแมนแมน ตัวนี้แม่สาวเนาะครับเนาะนี่
งัวเนื้อแพงกว่านี้ ครับ
สาวหน่อยพี่น้องเนาะ มันไปทายทั้ง หลังทั้งดากคนบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้
งวด
โครงสร้างก็พอใช้ได้อยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับงวดเสี่ยงครับงวดเสี่ยง คดีขายให้เขาขากันเลยโตนมัน
อืม
อืมเพราะว่า ผู้ผู้แบกหญ้าเบิดแห้งเมื่อยไปนำนะครับ
อยากให้เอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะบ่อยากให้เอาไป
ครับอยากให้เอาเอาไปเลี้ยงครับ
คาไปนี่เพิ่น
จงไว้จักสองสามตัวพอได้เบิ่งกับพ่อแล้วครับ
ครับ พอได้ดูแลง่ายๆนะครับเนาะตัวนี้เปิดสามสิบสองวันเถอะแม่สาวแม่พันธุ์แม่บอก เลือดร้อยมีใบคือกันบ่ครับมีเอกสารหลักฐาน
มีมีใบเฮือนครับมีใบเฮือนครับ
มีใบมีหรอเขามาเกิดอยู่กับเฮาบ่ครับหรือยังไงตัวนี้
เกิดอยู่กับเฮาครับลูกแปดแปดสองห้านะครับเด้อเอ็กซเรย์แปดสองห้าที่น้ำเชื้อเขากำลังบูมบูมอยู่อยู่เนี่ยครับ
เกิดอยู่กับเฮา อืม ครับผมลูกเจ้าเอ็กซเรย์แปดสองห้า
ครับผม น้ำเลี้ยงบ่
เขามาเกิดมานี่อยู่กับเฮาเฮาตีกาเองเนาะตัวนี้เนาะอืมเพิ่นเปิดไว้สามสิบสองพี่น้อง
ครับครับ
ผู้งบประหยัดอยากได้งัวเลือดร้อยมาจัดตัวนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าการถ่ายมันก็บ่สะดวกปานใดเพราะว่าเพิ่นอยู่ในคอกครับตัวนี้ พวกตำหนิพวกแข้งขานี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับรับประกันครับขาหักขาหานขาทก
อ่า
รับประกันครับ
อ่าถ้ามีปัญหานี่คือคืนเนาะครับเนาะคืนเงินคืนงัวกันเลยบ่มีปัญหา
ครับ
ประกันให้เบิดแล้วบ่ครับมีอีกอยู่บ่
ครับเบิดแล้วครับเบิดแล้วมีสี่ตัวเท่านี้นะครับ
เอาฝากเบอร์โทรอีกบาทนะครับ
ครับอันนี้ก็สนใจก็ติดต่อมานะครับเด้อ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งห้าสามครับ
อ่าพี่สมชายเนาะครับเนาะทางบ้านคำผักแพ้ว
ครับผม ครับครับ
ตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับผมเอาขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ผู้ใดมักงัวงามสายงัวงาม ยางดีครับบ่มีถกมีถอน แข้งขาบักใหญ่ หนา ลำตัวหนา กันจือลือเครื่องดำท้ายบักใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอดครับ
เกตประกวดไปแล้วครับ อืมเกตประกวดไปแล้วคันระดับตำบลระดับหมู่บ้านครับ
ครับผม อ่าแล้วก็แม่เพิ่นกระทองเนาะครับเนาะอ่ารูรอบสี่เดือนอยากเว้าอยากคุยอยากตรวจก็มาเว้ามาคุยเบิ่ง อ่ะขอบคุณอีกครั้งครับผม
ครับครับครับ
เอาก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อมักตัวใดก็ได้ มาเว้ามาคุยเบิ่งโอ้แผ่นหลังพี่น้องตัวนี้ สุดยอดครับ มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่งหรือว่าอยากมาชมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาก็ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
อ่า มาเว้ามาคุยมาชมตัวงัวเบิ่งซะก่อนพี่น้องอยากได้เท่าใดก็ได้ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับอ่ะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง